สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Hitman นะครับ ซึ่งเป็นภาค Absolution นะครับ อ่า Part ไหนนะครับ ตอนนี้ <laughs> ผมจะต้องมาเป็น อ่า เหมือนประมาณเป็น ปลอมตัวนะครับ เป็นนักแสดงก็คือนักสู้อะครับ นักสู้ไปสู้กับเจ้าชาน Sanchez นะครับ Sanchez ซึ่งเป็นนักมวยปล้ำตัวใหญ่มาก ต้องขึ้นสังเวียนนะครับ ตอนนี้ก็คือเราก็ต้องลอบเข้าไปเพื่อที่จะสังหารนักมวยปล้ำตัวจริงนะครับ ที่จะขึ้นเวทีกับเจ้า Sanchez นะครับ แล้วก็เราก็ต้องฆ่าเจ้า Sanchez ให้ได้ น่าจะมีรปภเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆ ว่าแล้วเยอะจริงๆด้วย เดี๋ยวก็ต่อยซะเลย นะครับ นี่คือเจ้า Sanchez นะครับ
Sanchez, another victim of Doctor Ash.
ตัวใหญ่มาก ต้องขึ้นสังเวียนกับมันนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอเก็บทหารพวกนี้ก่อน รอแป๊บหนึ่งเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอเก็บมันก่อน โห นักมวยปล้ำตรงนั้นก็ยังถือปืนนะครับ สุดๆเลยอะ เมื่อกี้นักมวยปล้ำนะครับ ถือปืนด้วยนะ นี่เทรนเนอร์แน่เลย เดี๋ยวจะไล่เก็บทีละคนก่อน โอเค เห็นละ ปืนกลอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่นักมวยปล้ำนี่ไง จัดการนักมวยปล้ำไปแล้วนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ปืนกลทั้งนั้นเลย ต้องเก็บพวกนี้ให้ได้ก่อนนะครับ แอบทำไมล่ะเพื่อน แอบนะครับ มันแอบ อยากได้ปืนกลมากเลย กลัวกระสุนหมด <laughs> เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ปืนพก พกกระสุนมาน้อย วิ่งมาทางฝั่งนี้แล้วเหรอ โอเค ไปเก็บปืนตรงนู้นก่อนนะครับ โอเค ได้ปืนกลละ ทำอะไรนะเพื่อน ต้องจัดการให้หมดนะครับ เรียบร้อย เคลียร์นะครับ เปลี่ยนชุดเพื่อความเนียนนิดนึง แล้วก็ unlock unlock ชุดนะครับ ขออนุญาตครับ นี่ครับ ชุดนักมวยปล้ำที่ผมจะต้องใส่ <laughs> ใส่ขึ้นเวทีนะครับ ขอเก็บแพ็คพยาบาลหน่อยนะครับ โอเค ซ่อนในนี้ซ่อนได้ด้วยเหรอ เอาคนซ่อนเข้าไปเนี่ยนะ อ๋อ หมายถึงทำเนียนนะครับ ทำเนียนว่าเราออกกำลังกายอยู่ โอเค เรียบร้อย ไปขึ้นสังเวียนนะครับ โหยิงกระหน่ำกันขนาดนี้นายไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอ อันนี้เขาไม่ให้เอาปืนเข้าไปนะครับ ต้องเก็บให้หมด
Don't you lose them.
เอาละครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงขึ้นเวทีไหมครับ <laughs> จริงๆเราจะไม่ขึ้นก็ได้นะครับเวที เราก็ลุยเลยฆ่าเลย เอานู่นนู่นเหยื่อนะครับ เหยื่อที่โดน Sanchez จัดการ โอ้โห ดูสภาพแล้วดูไม่ได้เลย สลบแล้วนะครับ เนี่ยครับ ต้องไปสู้กันนะ ผมยอมขึ้นเวทีนะครับ ปกติจะดูตัวมันใหญ่มากเลย ปกติผมจะไม่ขึ้นเวทีหรือว่าจะไม่ออกงานอะไรอย่างนี้นะครับ ลุยยิงอย่างเดียวเลย ตัวบักเอกเลยอะ ถึงจะดูตัวใหญ่นะครับ แต่แข็งแรงมากเลยนะครับ แข็งแรงแหละคนเนี้ย ดูอ้วน แต่แข็งแรงครับ โอ้ย โดนไปสองที จะรอดไหมเนี่ย พยายามกดให้ทันนะครับ
Remember me.
เป็นไปไม่ได้นะ
Victoria, where is she?
ผู้หญิงที่เด็กผู้หญิงที่เราตามหาอยู่ครับ ชื่อวิกตอเรีย แต่เจนนี่ก็ถือว่าร่างกายแข็งแรงนะ ครับ
I can make it hurt a lot worse.
โอ้ย ทุบแขน
Okay, the, the sheriff has her
ข้อต่อ
at the courthouse. But you don't want trouble with him, though. He don't fight clean like
พวกเราไม่ได้สู้แบบใสสะอาดเหมือนเหมือนเรา
I choose my own trouble.
หมายถึงมันมันชอบเล่นสกปรกนะครับพวกนี้ จะสู้ต่อไหมเนี่ย ไม่แล้ว มั้ง
You know I can't let you live.
โอ้สู้ต่อจริงๆด้วย โอ้หักคอเลยอะเพลงเรา Hitman หักคอเลยนะ <laughs> ชนะ ชนะเฉยเลย จัดการ Sanchez ได้แล้วนะครับ ต้องหนีออกจากที่นี่ด่วนเลย โอเค เก็บปืนเรียบร้อยนะครับ ออกจากที่นี่ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ โอเคนะครับ ปกติแล้วผมจะยิงลุยเลย <laughs> จะไม่ขึ้นเวทีอย่างนี้นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมจะขึ้นเวทีให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยก็ยังกดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วย อ่า สรุปคือเราฆ่า Sanchez ได้แล้วนะครับ และรู้ตำแหน่งของวิกตอเรียแล้ว คือเด็กผู้หญิงตัวเล็กที่เราต้องการจะตามหาครับ แต่ตัว Sanchez ก็เตือนนะครับว่าเขาทีมของเขาก็คือพวกที่เป็นตัวอำมหิตอะ เจ้า Dexter มันไม่เล่นในในทางใสสะอาดนะครับ มันชอบเล่นในด้านสกปรก พระเอกไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ Agent 47 เราเจอมาเยอะ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม ChMaMoCh Channel ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe ติดตามให้ด้วย เดี๋ยวมาดูคลิปกันต่อไปนะครับว่า หลังจากที่ Sanchez ตาย Dexter จะจัดการยังไงต่อนะครับ เพราะเดี๋ยวใกล้ๆนี้ก็ใกล้จะถึงคิวของ Dexter แล้ว ยังไงก็ฝากดู ChMaMoCh Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ วันนี้ผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ